สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ป้าแมวพามาดู ลูกไม้สวยๆนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ที่เพิ่งย้ายออกจากกระถางมานะคะ แต่เลี้ยงนอกตู้นะคะท่านผู้ชมไม่ได้เลี้ยงในตู้นะเลี้ยงนอกตู้นะคะ นี่เป็นลูกไม้เดี๋ยวเขาจะกัดสีสวยสดมากกว่านี้นะคะ เป็นลูกไม้ จอมทัพผสมกับอย่างอื่นนะคะนี่ป้าแมวพามาดูนะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูที่ขายด้วยนะคะ ที่ขายลูกไม้นะคะ นี่สวยๆเลย นี่นะคะท่านผู้ชมขาเห็นลูกไม้เขาเขียวแบบนี้ท่านผู้ชมจะตกใจนะเอ้ยป้าแมวเขียวไปไม่น่าซื้อไม่ใช่นะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูท่านผู้ชม อันนี้ดูให้พาดูเขาเขียวแบบนี้ก่อนนะคะ เขาเขียวแบบนี้ต่อไปจะสวยยิ่งกว่านี้ค่ะท่านผู้ชมขา นี่มาแล้วค่ะ ด้านนี้ก็ เป็นลายจุดแบบนี้นะคะ ต่อไปเขาจะกัดสีมากกว่านี้นะคะ นี่ป้าแมวพามาดูเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมเมื่อกี้ต้นไม้จากเขียวกลายมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็มีเขียวปนปะปนนะคะเขาจะกัดออกมา ขาวกระดูกใบชัดเจนนะคะ สวยมากนะคะ ลูกไม้นี่นะคะ อันนี้ ว่าเขียวลายจุดเขาต่อไปก็จะเริ่มมาเป็นแบบนี้สวยนะคะ ต้นนี้คล้ายนะคะป้าแมวบอกคล้ายเพชรราชานะคะท่านผู้ชมคล้ายเพชรราชานะคะ ลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้นะคะนี่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเขาจะไปทางเพชรราชานะคะ แบบนี้นะคะ คือคล้ายนะคะ เป็นลูกไม้ที่สวยมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ จากเขียวมาแล้วเขาก็จะกัดสีมาเป็นแบบนี้เลย กระดูกใบชัดเจนสวยมากค่ะ ท่านผู้ชมถามว่าป้าแมวไม่อยากได้เขาเขียวเลยนี่ท่านผู้ชมดูสิคะอันนี้คือย้ายมาปลูกแต่ละต้นละต้นคือเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าจากเขียวแล้วเขาจะกัดเป็นสีขาว กระดูกใบขาวนี่นะคะ เป็นชมพูอยู่ในกระดูกใบชัดเจนนะคะ สวยมาก นี่ท่านผู้ชมดูสิคะนี่เห็นไหมคะ สวยๆค่ะเขากำลังกัดสีออกมานะคะ จากเนี่ยแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้จุดแต้มชมพูต่อมาเขาก็จะกัดเป็นมาแบบนี้นะคะนี่ท่านผู้ชมดูสิคะสวยๆทุกใบเลย ทุกต้นเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นต้นแม่ยักษ์ปักหลั่นนะคะท่านผู้ชมเป็นต้นแม่ยักษ์ปักหลั่นนะคะ ส่วนต้นลูกป้าแมวมีแบ่งปันให้นะคะป้าแมวแบ่งปันให้อยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะรุ่นต้นลูกนะยักษ์ปักหลั่นนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูต้นลูกนะคะ นี่นะคะ เป็นต้นแม่ของยักษ์ปักหลั่นค่ะ ต้นลูกป้าแมวขายให้อยู่ที่150 บาทนะคะ มาถึงลูกไม้ ที่แดงๆแล้วนะคะท่านผู้ชมที่แดงๆแดงทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมแดงทุกกระถางนะคะ แล้วเขาก็แข็งแรงด้วยนะคะ โตแล้วนะคะ ไม่ใช่เบบีนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่เบบีนะเบบีไม่ให้ไปนะคะ เบบีไม่ให้ไปอยู่ที่ กระถางละ20 บาทนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมขาคลิปนี้ป้าแมวขอค่าส่งกระถางแรก50 บาท กระถางต่อไปบวก10 บาทนะคะ เพราะว่า ขายถูกนะคะท่านผู้ชมขายถูกมากนะคะ กระถางละ20 บาทนะคะ นี่นะคะป้าแมวพาดูนะ นี่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ วันนี้คลิปนี้ทำวันอังคารนะคะ วันอังคารที่2นะคะ ที่2 สิงหาคมนะคะท่านผู้ชม กระถางละ20 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ มาด้านนี้นะคะท่านผู้ชม ด้านนี้เป็นนางฟ้านะคะ นางฟ้ากระถางละ นางฟ้ากระถางเป็นแบบนี้นะคะ นางฟ้านี่นะคะท่านผู้ชม เอาไปอยู่ที่กระถางละ50 บาทค่ะท่านผู้ชม นางฟ้านะคะ50 บาทพระปางโพยภัยก็50 บาทนะคะ มาด้านนี้เป็นไอยเลศค่ะท่านผู้ชมไอยเลศ70 บาทนะคะท่านผู้ชมไอยเลศกัดมาสีจะสวยมากนะคะ70 บาทค่ะ บ่อเงินไซส์สวยๆแบบนี้เลยไซส์สูงใหญ่แบบนี้นะคะ50 บาทค่ะท่านผู้ชมพระปางโพยภัยก็50 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ลูกไม้4กระถาง100ท่านผู้ชมดูสิคะสวยนะคะ นี่สวยๆนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นหงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณ50 บาทนะคะ หงสุวรรณไซส์นี้50 บาท ด้านนี้เป็นพระนารายณ์นะคะท่านผู้ชมพระนารายณ์สวยๆแบบนี้นะคะพระนารายณ์เอาป้าแมวขอ เท่าไหร่ดี ขอ70 บาทท่านผู้ชม70 บาทนะคะพระนารายณ์70 บาท กุมภกัน70 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่ป้าแมวปิดท้ายด้วยชมพูทวีปสวยๆของป้าแมวนะคะท่านผู้ชมขานี่ต้นตั้งแม่นะคะ ชมพูทวีปสวยๆเลย ไซส์สวยๆเลยแบบนี้โอ้ยจะหลุดไหมเนาะ นี่ท่านผู้ชมค่ะไซส์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ป้าแมวขายให้อยู่ที่500 บาทนะคะท่านผู้ชม500 บาทนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่แบบนี้ก็มีท่านผู้ชมแบบนี้ก็มี เห็นไหมคะ อันนี้ชื่ออะไร ลืมชื่ออสงไขยอสงไขยมีอยู่กระถางเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ400 บาทนะคะอสงไขยนะคะ400 บาทนะคะท่านผู้ชมแข็งแรงนะคะอสงไขยนะเดี๋ยวแยกมันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวลืม องคุลิมานมีอยู่3กระถางองคุลิมาน50 บาท3กระถางนะคะองคุลิมานนะ50 บาทท่านผู้ชมค่ะ ป้าแมวขอฝากเบอร์นะคะ 0932861189 เบอร์ป้าแมวนะคะสวัสดีจ้า